ว้าวสวัสดีวัยรุ่นสามก๊กทุกท่านด้วยฮะวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับมิสเตอร์รูทีวี อันนี้ก็เป็นคูปองพิเศษที่ได้รับมาเมื่อวันที่สี่กุมภาครับจากแอนนิกครับ มันรหัสอะไรนะอ๋อนี่ไง Happy Kings King แบบมีตัว S ด้วยแล้วก็หมายเลขสอง ต้องขอขอบคุณแอดนิกมากๆนะครับสำหรับน้ำเงี้ยวเอ้ยน้ำยาเมนจูเรียใต้นะผู้เล่นใหม่เนี่ยใช่ว่าจะหากันง่ายๆนะครับมีคูปองอะไรแบบนี้ก็พยายามเข้าไปอัปเดตในกลุ่ม Kingdom Story ที เอช Thailand ของเราได้นะครับผมจะลงลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเนี่ย เอาล่ะมาเข้าเรื่องของเราต่อดีกว่าคือว่าอย่างนี้ครับในที่สุดผมก็คิดได้สักทีว่าผมควรจะเล่นก๊กไหนหลังจากที่วิเคราะห์เอ้ยวิเคราะห์กันเมื่อคลิปที่แล้วว่า แม่นางหวังเจาจินเนี่ยน่าจะเหมาะกับทีมที่มันเคาน์เตอร์ได้ดังนั้นครับผมก็เลยคิดว่า เอาละกลับไปเล่นทีมเก่าดั้งเดิมที่เคยเล่นมาตั้งแต่แรกเลยแล้วกันก็คือทีมโจ๊กและถ้าเกิดเราอยากจะเล่นทีมโจ๊กให้มันเต็มรูปแบบเนี่ยวันนี้ครับมันมีงานเลี้ยงโจ๊กมาจัดให้เราแล้วถึงที่ตำลึงเราขาดอีกนิดเดียวอีกเก้าร้อยเรามาหาตำลึงแบบฉบับเร่งด่วนกันดีกว่าวิธีการหาตำลึงนั้นง่ายมากสำหรับคนเล่นใหม่ก็คือการสร้างรูปปั้นแบบผมแบบนี้เลยครับคืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมใน quest ภารกิจเนี่ยมันมีบอกอยู่ว่าไอ้ตรงก่อสร้างเนี่ยถ้าเกิดเราสร้างรูปปั้นมาทีละสองชิ้นสองชิ้นเราจะสามารถบรรลุเป้าหมายของเขาได้แล้วก็ได้รับตำลึงแล้วไม่ใช่ได้น้อยๆเลยนะครับได้เยอะอีกด้วยโอ้ว้าวอย่างนี้ผมก็สร้างรูปปั้นเยอะๆเลยละสิแต่ว่ามันก็จำกัดจำนวนนะท่านผู้ชมคือรูปปั้นเนี่ย ที่สามารถกดรับรางวัลได้เนี่ย limit สูงสุดแค่สี่สิบรูปปั้นเท่านั้นแต่ไม่เป็นไรมันจะ limit แค่นั้นก็ช่างไรเราก็สร้างให้มันเต็มพิกัดตามที่เขาต้องการเลยดีกว่าครับมาเรามาสร้างเลยดีกว่าเริ่มต้นเนี่ยผมขอ ปั้นรูปปั้นของทีมโจ๊กก่อนแล้วกันมันจะได้วาสนาได้อะไรเนาะมันจะทำให้ทีมผมแข็งแกร่งยิ่งขึ้นไงล่ะ <laughs> อ๋อตรงนี้ผมขอเร่ง speed หน่อยแล้วกันเพราะว่ามันใช้เวลารอทั้งสิบวิใครมานั่งรอดูตั้งแต่ต้นจนจบได้ล่ะ เอาล่ะค่อยๆสร้างไปสำหรับวิธีการหารูปปั้นเนี่ยก็มาดูในร้านค้าได้นะมันก็มีขายทุกวันแหละก็ login เข้ามาซื้อกันสักบ้างนะจะได้มีเงินมีอะไรมาซื้อไงเอ้ยมีรูปปั้นไงรูปปั้นมาปั้นได้ โอเคเรามาจัดให้มันดูรูปร่างสวยงามให้เล่าปีอยู่หน้าแล้วก็อืมกวนอูอยู่ด้านหลังแล้วกันเราคิดว่านะสี่ห้าตัวเนี่ยเราต้องเปิดเจอได้ทั้งนั้นแน่ๆเลยอ่ะเพราะว่าเราสร้างรูปปั้นไว้แล้วหรือไงล่ะ อืมทางด้านขวานี่เราปั้นของผู้หญิงไว้ดีกว่ามันจะได้สวยๆเอาเล่าปีเอ้ยไม่ใช่ ของเบ้งใช่ไหมเอาละใครอยาก add เพื่อน add มาได้นะครับเนี่ยเขาก็มีประกาศทุกวันในช่องแชทนะครับ อ๋อตอนนี้กวนอิงผิงได้รับอีกหนึ่งร้อยห้าสิบตอนนี้มี ห้าพันห้าร้อย ละเหลืออีกประมาณอ๋อสี่ร้อยแปดสิบเราก็ได้ หกพัน ตำลึงแล้วจะได้เปิดงานเลี้ยงได้สองรอบติดๆกันไปเลย เป็นไซซีนะที่อยู่ทางด้านขวาเดี๋ยวเราจะปั้นเตียวเซียนอีกตัว เป็นนิมิตหมายนี้ครับถ้าเกิดมีรูปปั้นมาอยู่ที่บ้านแล้วเนี่ยแสดงว่าอีกไม่นานอีกไม่นานหรอกตัวจริงจะต้องมาจุติที่บ้านเราแน่ๆอืมมามาจริงหรือเปล่ามาไม่มาไม่รู้ก็ปั้นไว้ก่อนแล้วกันนะจ๊ะ แล้วตอนนี้กำจัดช่องไอ้ที่มันรกลุงลังเนี่ยเวลาเราเรียกตัวมันจะได้ไม่ต้องมาจึกจักจึกจักต้องมาคอยย่อยตัวละครอีกมันเสียเวลานะ อืมไหนมาสำรวจหน่อยซิว่าตอนนี้ทีมเราเป็นยังไงบ้าง อ่ะย่อยตัวต่อไป ย่อยแบบรัวๆมา มาเหลืออีกประมาณอืมหนึ่งร้อยหกสิบใช่ไหมอีกนิดเดียว น่าจะปั้นรูปปั้นอีก หนึ่งถึงสอง ตัวเราก็จะได้แล้วนี่ไงล่ะ เอาละครับครบ หกพัน แล้วตอนนี้ตื่นเต้นเหลือเกิน อ๋อจะกดเลยดีไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะครับอย่าเพิ่งกดดีกว่าเราต้องอืมต้องมีจังหวะในการกดนิดนึงครับอ่าตอนนี้น่าจะได้ครับนี่โหมาเต้นหนึ่งตัวตรงนั้นต้องเป็นจูล่งใช่ไหม จูล่งแน่ๆเลย ถ้าท่าเต้นอย่างเงี้ยผมว่าถ้าไม่จูล่งก็กวนอูครับผม มันมันไม่รอดหรอกเพราะว่าแม่นางหวังก็มาไอดีผมมาแล้วหนึ่งตัวเดี๋ยวต้องมาอีกเดี๋ยวต้องมี มังกร โอ้โห คัดซีนมาอย่างนี้ก็โอ้โห งานเลี้ยงโจ๊กพี่น้องมาทำไมเนี่ยตัวง้อไม่เล่นครับผมบอกเลยว่าไอดีนี้ผมไม่เล่นง้อผมเบื่อแล้วครับไอดีหลักมีแล้วว้าย ไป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 ไกลๆเออรู้ละว่าใจสู้อ่ะไม่เอา เดี๋ยวด้านหลังต้องมีเต้นอีกสักตัวครับผม ไปโอ้โหไม่มีเลย ห่วยจริงๆอะไรจะเกลือขนาดนี้เนี่ยเว้ยเห็นแล้วเซ็งวัยรุ่นเซ็งเลยอ่ะไม่เป็นไรยังเหลืออีกหนึ่งรอบโอ้โหทำไมตำลึง หายากนะเนี่ยสามพันตำลึงเนี่ยเอ้ยไม่ได้หาง่าย บ้าที่สุดเลยอ่ะ อ่าเปิดอีกรอบตอนนี้เหลือ สองพันแปดร้อยห้าสิบ เปิดหนึ่งรอบ ขอคงเบ้งได้ไหมไม่งั้นก็เล่าปีก็ได้ตัวอะไรก็ได้ที่มันมีสืบอะอยากเราอยากจะสืบอะ โอ้โหแถวหน้านี่ไม่มีแววเลยให้ตายเดี๋ยวไม่มีใครเต้นสักตัว เต้นท่าปกติอย่างนี้แหม อุตส่าห์ตรงก้งมาหนึ่งตัวนั้นเดี๋ยวเป่า ไม่เป็นไรใจเย็นไว้ยังเหลือด้านหลังอยู่มันอาจจะเต้นสี่ห้าตัวรวดก็ได้ เดี๋ยวดูดิ โอ้โหเต้นแค่ตัวเดียวตัวสุดท้ายด้วย ขอมังกรสักตัวมังกรเทียบราชา ของแม่งเล่าปี บีหูยินก็ยังดีอย่างน้อยเป็นนักธนูแบบยิงแรงไง มาครับมาครับผม มังกรจังหวะที่หนึ่งขึ้นจังหวะที่สองขึ้นนอกโลกไปอะไรเนี่ยโอ้โหเตียตัวเทียบฟ้านี่หว่า อุ้ยซี่ตัวไม่เล่น โอ้ เจ็บจี๊ดหัวใจหกพันตำลึงทำไมมันหายไปง่ายอย่างนี้เนี่ย ไม่ได้ละท่านผู้ชมไม่ได้ละอย่างนี้ต้องมาปั้นรูปปั้นต่อ ไม่ทำละไอ้เมื่อกี้ยกเลิกก่อนนี่มาสร้างรูปปั้น ไอ้จดหมายเก่าไหนมีตรงไหนมันได้ตำลึงบ้างวันนี้คุยมาให้หมด เราไปแคะมา สามพันตำลึงหาไม่ยากเพราะว่ามันสร้างให้ถึงสี่สิบนี่เราเพิ่งสร้างได้ไม่กี่อันเองนี่ สร้างต่อสร้างต่อ ไอ้รูปปั้นที่อยู่บนเมืองเนี่ยมันจำกัดจำนวนด้วยนะเราสามารถ หลังจากที่สร้างเสร็จเนี่ยซ่อนมันก่อนก็ได้ครับ ย่อยตัวไอ้พวกที่ไม่จำเป็นไป อืมตอนนี้ก็วนไปมั่วละไม่มีจกละ ได้มา หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ อ๋อเหลืออีกประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ใช่ไหม ตกเลขเปล่าเนี่ยมิตรรู้ ระหว่างนี้ก็ย่อยตัวละครรอไปด้วยมา แล้วไทซูจู้มาจากไหนเนี่ยอ๋อเมื่อกี้น่าจะ มาจากการจับลงหม้อนะครับเนื่องจากภาพมันบาดตาบาดใจนะเพื่อนๆไม่ควรลอกเลียนแบบนะครับวิธีการจับลงหม้อเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่มีตัวละครเยอะมากหรือเกินนะก็จับลงหม้อได้ แล้วตัวละครหลายตัวเนี่ยเอาไปย่อยเป็นหินม่วงดีกว่าครับ ว่าอยากจะจัดเมืองให้มันสวยงามสักทีนะเกิดมาชีวิตเนี้ยก็เคยจัดเมืองแค่ครั้งเดียวเองใน ไอ ดี แรกเมื่อประมาณ สามปีที่แล้วหรือเปล่าสามหรือว่าสี่ปีหลังจากนั้นที่เล่น ไอ ดี ใหม่ก็ไม่เคยจัดอะไรอีกเลยรู้สึกว่ามันใช้เวลา แต่คิดว่าถ้าเกิดว่างก็อาจจะมานั่งจัดให้มันดูสวยงามอีกครั้งก็ได้ เอาละระหว่างนี้รูปปั้นเราตอนนี้ก็สร้างมาเรื่อยๆนะแล้วก็มีตำลึงถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ อีกไม่ไกลเหลืออีกประมาณ หนึ่งพัน กว่าๆเราก็จะได้เปิดอีกหนึ่งรอบ ที่ผมต้องมาเร่งเปิดเพราะว่ามันรู้สึกว่าไอตัวเกรดเปิดเนี่ยมันใกล้จะครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วไง ก็นะอยากได้สักตัวที่มันเด่นๆอ่ะของจกอ่ะ ผมเล็งๆไว้เอาจริงๆก็คืออยากได้ขงเบ้งที่สุดครับหรือว่าเล่าปี่ก็ได้หนึ่งในสองตัวเพราะว่ามันมีการสืบไงแล้วก็ ไอ ดี นี้เนี่ยมันมีหินม่วงค่อนข้างเยอะก็คือสามารถสืบได้แน่ๆหนึ่งตัวถ้าเกิดได้มานะผมมีหินม่วงประมาณหกร้อยกว่าก้อนแล้วเกิดผมล็อกอินต่อเนื่องอีกประมาณเจ็ดวันเนี่ยผมก็จะได้หินม่วงอีกเพราะว่ามันเป็นกิจกรรม หวนคืนยุทธภพอ่ะอืมก็จะได้หินม่วงอีกอาทิตย์ละหนึ่งร้อยอ่ะก็ได้เยอะอยู่ครับ เอาละงับท่านผู้ชมผมได้ สามพัน ตำลึงละงับ เดี๋ยวไปส่องแป๊บหนึ่งเน่อยากได้ตัวนี้นะเข้าใจไหมเอาตัวนี้นะ ต้องมาละจังหวะนี้ต้องมาละ นี่ไงตัวแรกตัวแรกเลยตัวแรกจัดมาเลยครับผมมันจะได้จบ จะได้ไม่ต้องเปิดต่ออีกเออเก็บตำลึงไว้ทำอย่างอื่นบ้างนั่นไงขึ้นสองจังหวะแล้วขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกโหนี่มันเทียมม่วงนี่ว่ะ บิวยิน ไอ้ซ่า กูเล่นจบเว้ยไม่ได้เล่นง้อโอ้โหมาอีกแล้วง้อ ไอดีหลักนี้ทำไมไม่เปิดได้อย่างนี้มั่งฮะไม่เข้าใจไอดีหลักนี้ผมตัวละครง้อแทบไม่มีเลยนะรู้ไหมเชื่อป่ะ เดี๋ยวมารอลุ้นแถวที่สองกันใจเย็นไว้ใจเย็นไว้โอ้ยแม่งหายไปอีกสามพันตำลึงแล้ว มามา เอออย่างนี้มันต้องอย่างนี้เต้นสองตัว หนึ่ง สองออกนอกโลกไปออกนอกโลกไป โอ้โหเทียมม่วงอีกละ บีฮูยิน จิวฉองเออก็ยังพอได้นะแต่แต่ตัวนี้มีช็อตใช่ไหมรู้สึกว่ากาเซียนจะแก้ด้วยการสะท้อนนี่ ไม่น่าเล่นอ่ะ เออเก็บไว้ก่อนแล้วกันถือว่าเป็นคอลเลกชันเผื่อมี มีสืบก็คงน่าจะประมาณอีกสองปีหน้าสำหรับตัวละครนี้ มันลุ้นอีกตัวครับว่าจะเป็นตัวอะไร ตัวอะไรก็ได้ขอให้อยู่ในจกแล้วไม่ซ้ำมา จังหวะที่หนึ่งจังหวะที่สองบินออกนอกโลกไป เทียบฟ้า มาอีกแล้วงอเฮ้ยเป็นไรวะไอดีนี้ กวนป่ะเนี่ยในกวนเราเปล่า ในกวนตีแล้วละ อืมปิดท้ายด้วยง้อสองตัวเลยซุนเต่งก็มาด้วย เหลืออีกกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเหลืออีกประมาณสิบเจ็ด สิบหกกว่าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตรงเนี้ยผมโคตรนี่เลยคืออยากให้ทีมงานปรับนิดนึงอ่ะพอมันมีวาสนาอะไรที่มันได้มาปุ๊บเนี่ยอยากให้มันกดรับได้ตั้งแต่ตรงนี้เลยอ่ะคือเราไม่ต้องออกจากงานเลี้ยงไปอ่ะ เข้าใจปะพอเราออกจากงานเลี้ยงปุ๊บเนี่ยไอ้โบนัสที่มันลดราคาจาก สามพัน ตำลึงเหลือ สองพัน เนี่ยมันก็หายไปไงเออใครคิดเหมือนผมบ้างเนี่ย ไม่ได้อะไรอย่างนี้เราต้องช่วยกันเรียกร้องนะครับใครเป็นแฟนคลับมิสเตอร์รูเราไปช่วยกันเรียกร้องทีมงานกันหน่อยเถอะว่าเราสามารถกดรับตำลึงพิเศษจากโบนัสของตัวละครได้ตั้งแต่ในงานเลี้ยงเลยไม่ต้องออกมามันเสียเวลา เห็นไหมผมต้องมาเสียเวลานั่งปั้นรูปปั้นใหม่แล้ว โอ้โหมาไวมากได้อีกรอบละใกล้จะสามพันตำลึงแล้วด้วย มันใกล้จะครบสี่สิบชิ้นแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยดูไปดูมาก็ได้เยอะอยู่นะใช่ไหม ประมาณเกือบหมื่นตำลึงได้อะดูดิแค่รับตรงนี้เฉยอะโอ้ว้าวสุดยอดไปเลยอะ เอาละคราวนี้คิดว่าน่าจะจอดจ่อร้อยเปอร์เซ็นต์พอดีมันต้องได้เทียบระดับเทียบแดงหนึ่งตัว เปิดมาก็ไม่ได้อะไรเลย เก่งอวดบุญเพ่งกล้วยหยง เหาเฉีย เล่าเตา แถวที่สองมา เต้นมาหนึ่งตัว ร้องอีย่าอย่างนี้หรือว่า แฮหัวซื้อเปล่าวะ แฮหัวซื้อก็ดีนะ แต่โยนเพิงราตรีรู้สึกว่าจะไม่เกิดแล้วมั้งยุคนี้ เฮ้ยท้องฟ้าสีแดงอย่างนี้มัน บินออกนอกโลกใช่ไหม โอ้ว้าวบินอีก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 โอ้โหแค่นี้เหรอ เออได้เทียบแดงปกติครับเอ้าแฮหัวซื้อจริงด้วย เฮ้ยนี่เดาเฉยๆเนี่ยมาจริงเหรอ ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะในในยุคนี้เนี่ยแต่ว่าก็มีตัวแก้หนึ่งตัวแล้วอย่างน้อยก็คือกาเซียง เพิงราตรีปุ๊บโดนสะท้อนปั๊บไปนะ แล้วก็ตอนนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ขอขงเบ้งนะ ผมขอแค่ขงเบ้งสั้นๆคำเดียว แล้วทุกอย่างจะจบแค่นี้เลยเราจะพอละ เราจะทุ่มกำลังทุกอย่างเพื่อปั้นขึ้นมานะครับเราจะไม่หาตัวอีกละ ตัวไหนดีวะ หนึ่งสองสามสี่จำจี้มะเขือเปาะแปะอะไรดีไหม เอาตัว ตัวนี้แล้วกัน นี่แหละท่าเต้นมันแปลกดี ขงเบ้งขงเบ้งมาครับ ต้องใช้แล้วล่ะ คุณซื้อที่แบบตีแรงที่สุด ไอ้โจ๊กแล้ว อะไรเนี่ย ม้าเลี้ยง โหผิดหวัง มันก็เก่งนะแต่แต่โจ๊กมีใครเล่นน้ำแข็งเหรอนอกจากอุยเอียนเบ้งตัดอะไรพวกเนี้ย ไม่สุดเลยอะในไม่ใจเลยอะทำไมไม่ใช่ขงเบ้งวะอุตส่าห์เทียบมาแล้ว โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์เรา เงา เฮ้ยก็ยังดีได้แฮหัวซื้อมาก็พอเล่นได้อะ แต่ผมอยากเล่นจกอะไรที่มันเป็นยุคใหม่ไง New Generation เนี่ย นี่แสดงว่าต้องเป็นเวรเป็นกรรมผมต้องมาหาตำลึงอีกใช่ไหมโอ้เดี๋ยวก็รองานเลี้ยงจกรอบหน้าแล้วกัน เฮ้ย เออถ้าเกิดมีทีมงานนะฮะชาวต่างชาติเข้ามารับชมนะครับขอความกรุณานะช่วยปรับ skill ม้าเลี้ยงให้มันดูดีหน่อยครับรู้สึกว่าจะสู้โจสิทธิ์ของทีมวุ้ยยังไม่ได้เลยอ่ะ เผลอแป๊บเดียวครับผมก็กดผ่านด่านนะก็ได้มาอีกแล้วอีกสามพันดอลลาร์ อันนี้สดๆเลยครับอันนี้เป็นสดๆของวันที่ห้าวันนี้เลยครับผม ก็มาอัดคลิปต่อเนื่องครับมาลุ้นกันนะว่า ผมจะได้ไหมคงเบ้ง แต่ว่าเกรดร้อยเปอร์เซ็นต์ของเราก็หายไปแล้วไม่เป็นไร ถ้าเกิดคนมันดวงมันจะใช่อ่ะจูล่งก็ยังมาครับผม เปิดมาก็ไม่ได้หอยอะไรเลยครับ ไม่มีใครเต้นท่าแปลกเลย แววดวงอัปเปรียมส่อแววมาแต่ไกลแล้ว นี่เราต้องมาลุ้นกันแถวที่สองแล้วเนี่ยเต้นตัวเดียวอีกละ เฮ้ย feel ความรู้สึกที่แบบเต้นหลายๆตัวที่มันหายไปไหนหมดเนี่ยไอดีผม มิสเตอร์รูเบบี้อยากแจ้งเกิดบ้างอ่ะ ไหนดูดิเป็นใคร ผมว่าเทียบฟ้าแน่เลย เฮ้ยเทียบม่วงไง ก็ยังดีก็ยังดี หืม ตัวนี้โจ๊กเหรอวะเนี่ย เฮ้ยตัวนี้โจ๊กเหรอ ทำไมเหมือนเป็นตัวละครนอกสายตาที่แบบไม่เคยเห็นใครเคยเล่นมาก่อนด้วยวะเนี่ย แล้วเพลิงราตรีอีกละโอ้จบกัน โอเคครับก็น่าจะจริงแล้วแหละจบแล้วล่ะสำหรับคลิปนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ